ใครสนใจพันธุ์มันแว็กซี่สวยๆนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ใต้คลิปนี้นะครับ นี่ฮะ มันของเรานะครับพันธุ์แว็กซี่ฮะ พันธุ์นี้ประกันราคาครับ4บาท85 ตังค์ที่ 25% นะฮะ ปีนี้ก็สวยหรูครับนะดูต้นมันของเรา ใหญ่โตนะฮะนี่ครับใครสนใจพันธุ์มันนะครับ เดี๋ยว จะคุยหัวให้ดูเหมือนกันแต่เราไปหาดู ต้นที่ว่าน้ำเซาะดีกว่าเพราะว่า เห็นไหมดูเงาเลย เงาใหญ่นะ ให้ดูเงาก่อน <laughs> นะครับเดี๋ยวพาไปดู หัวมัน นะครับตัวนี้ก็ ตอนนี้มันก็กำลังลงหัวนะครับเพราะว่าเริ่มทิ้งใบนะฮะสังเกตดูนะครับเห็นไหมมันเริ่มลงหมดแล้ว มองทะลุปุโป่งแล้ว ตอนนี้ก็ มันก็ประมาณ8 เดือนกว่านะครับใครสนใจนะฮะ ก็มันก็จะขุดประมาณกุมภานะครับกุมภามีนาใครสนใจก็จองไว้ได้นะครับสำหรับพันนะครับ โลนี้ 4-5 บาทนะครับถ้าเกิดแป้งเยอะก็ได้เยอะนะครับประกันที่4บาท85นะครับที่โรงงานประกันอยู่ตอนนี้4บาท85 ตังค์ นะครับ แว็กซี่ใครสนใจพันธุ์สวยๆนี่ต้นสวยๆครับกำลังน่าปลูก ใครสนใจก็สั่งได้ฮะ โอ้โหลมพัดนะครับเริ่มมีอาการล้มมั่งอะไรมั่ง นะครับหรือจะโทร มาจองก็ได้ครับ 0986855935 นะฮะ พันมันแว็กซี่สวยๆ เห็นไหมผมบอกแต่คลิปแรกๆแล้ว ทำมันที่เขาประกันราคา เราจะอยู่ได้เพราะการประกันราคานี่แหละครับ ใช่ไหม4 บาทกว่านะครับโรงงาน โคราชรับซื้อนะครับ ตอนนี้นะฮะ ถ้ามีแป้งเยอะ ก็บวกไป เปอร์เซ็นต์ละ5 ตังค์ นะครับ สมมติ26ก็บวกไปอีก5 27ก็บวกไปอีก10นะครับ เนี่ยเห็นไหม สิ่งที่แน่นอนคือความแน่นอนนะครับที่เหลือก็ เรามาดูผลผลิตนะครับ สำหรับปีนี้ผมก็รอดูผลผลิตว่ามันผมเนี่ยจะได้ กี่ตัน นะครับ ลมก็พัดแรงนะต้นมันหักเยอะเหมือนกันนะฮะ เสียหายพอสมควร นี่ฮะ พามาดูต้นพันธุ์มันสวยๆ สวยจริงบอกเลยลังปลูก อวบใหญ่ทุกต้นกำลังพอเหมาะ อวบๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูหัวตามร่องน้ำว่าจะมีเปล่า เพราะว่าตอนพันธุ์ที่ได้มาเนี่ยคือตอนแรกๆเริ่มแรกเลยอะ พันธุ์มันแบบว่า มันเก่า นะ ได้มาพันธุ์เก่าเลยอะมาปลูก มันก็เลยตายเยอะ ฮะ วันนี้ก็พาไปดูพันธุ์มันสวยๆนะครับ ใครสนใจติดต่อมานะครับ ขายนะครับขาย ไม่แจกฮะช่วงนี้ไม่แจกครับ ผมบอกแล้ว มันชนิดนี้ปี69ก็ประกันราคาอีกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวปลายปีจะ ทำคลิปดูลงให้ดูว่า จะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ดูที่ว่า รอบนี้ต้องดูว่ามันจะได้กี่ตันนะครับ ถ้าได้ตันเยอะ ก็มีโอกาสนะครับเพราะว่า มันก็สวย พันธุ์ก็สวยนะครับเนี่ย ในแปลงเราก็สมบูรณ์นะดูดิ แต่ว่าลมแรงไปหน่อยนะครับมันโอ้โห เริ่มล้มเริ่มหักกัน นี่ก็หักต้นไปหลายรอบนะวันนี้ก็เดินหักเล่นอีกเหมือนเดิม มีโอกาสเข้ามาก็ต้องหักนะ เพราะว่ามันกำลังสร้างแป้งฮะ นี่ก็ปล่อยมันสร้างไป นะครับ สวยไหมฮะป่าผม แม่ผมบอกว่าหัวเท่าขวดนะ เดี๋ยวไปดูหาหัวขวดให้ดูจะมีเปล่าไม่รู้ <laughs> โอ้โหครับล้มน่าดูเนนาด ลมก็แรง นะฮะ แต่มาดูพันธุ์มันผมสวยแน่นอน นะครับดูต้นดิ ปลอดโปร่งครับผมบำรุงต่อเนื่องฮะนี่ผมบำรุงต่อเนื่อง มาดูในแปลงกันเลย เดี๋ยวนี้พามาหาดูหัวที่มันโผล่ นี่นะ เจอแล้วน้ำเซาะ เห็นไหม ดูครับนี่ น้ำเซาะมา1 2 3 4มันก็อาจจะมีอีกนะแต่ผมไม่คุยละ ผมวันนี้ผมมาขายพันธุ์นะ ดูหน่อยอ่ะนี่น้ำเซาะ นี่ เฮ้ยฝนมาแล้วครับ ฝนตก นะพันธุ์สวยๆหัวดีแน่นอน เรื่องหัวไม่ต้องพูดถึง ครับ อันนี้ก็ กบมันหน่อยมันจะโต ไม่กบไม่โตฮะพวกนี้ ใครสนใจสั่งได้นะครับพันธุ์มันสวยๆนะครับ แว็กซี่นะครับ พันธุ์นี้ประกันราคานะครับปี69ก็ประกันนะครับ ปี69ก็ประกัน ก็กะว่าถ้าประกันราคาแบบนี้ ถ้าปีนี้ได้ผลผลิตดี นะครับ ผมก็จะ ปลูกอีกสักปีหนึ่ง นะครับ ตอนแรกว่าจะปลูกอ้อยแล้วนี่ฮะ มันก็เริ่มลงหัวตามลำดับ ความดกก็พอสมควรนะไม่รู้ ดู นี่เห็นไหมเริ่มใหญ่อะ มันก็มีอันนี้ มันก็ใหญ่แล้วแหละ โชคดีครับมันแปลงนี้ไม่เน่านะครับเพราะว่าเป็นมันแว็กซี่ทนทานนะครับ นี่วันนี้พามาดูพันธุ์มันสวยๆครับใครสนใจนะฮะจะไปปลูกนะครับสำหรับต้นปีหน้านะฮะฤดูการปลูกข้างหน้านะครับ จองกับผมได้เลยนะครับถ้าไม่จองหมดนะครับ เพราะว่า เป็นมัน ที่ มีการประกันราคาผมบอกแล้ว สิ่งที่แน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับเห็นไหมเราเลือกปลูกที่มันประกันราคาที่เหลือเราก็มาทำผลผลิตให้มันได้ตามเป้า นะฮะ นะครับตอนนี้มันก็ลำลงหัว ฉีดยาบำรุงไปเรียบร้อยแหละมันก็ล้มเยอะแล้ว ก็มาพูดกันให้ฟังวันนี้ นะครับ โอ้นี่ขนาดฉีดยาแล้วฉีดยาอีกนะครับก็ยังมีฮะพอทิ้งปุ๊บก็ขึ้น นะครับ มันก็หนีไม่ออกครับหญ้านะฮะ หญ้าเป็นพืชมหัศจรรย์นะครับ ที่ฆ่าแล้วฆ่าอีกไม่มีทางตาย <laughs> นะครับ ผมมีนะฮะพันธุ์มันสวยๆนะครับ25 ไร่นะฮะแว็กซี่นะฮะอ๋อโทษทีฮะ35 ไร่ครับ มี2แปลง ใครสนใจก็ โทรเข้ามาเลยจะดีกว่า หรือว่า คอมเมนต์ข้างล่างเข้ามาครับ ก็ผมขายไม่แพงครับ ตอนนี้คือเช็คที่โรงงานแล้วตอนนี้ซื้ออยู่ที่4.85 บาทตังค์ที่ 25% นะครับ คือทางโรงงานประกันราคานะครับ ถ้า แป้งเยอะก็ได้เยอะขึ้นไปอีก เปอร์เซ็นต์ละ50 ตังค์นะครับ ถ้าแป้งลงก็ลงมาเปอร์เซ็นต์ละ5 ตังค์นะครับเห็นไหมฮะราคาสวยครับพันมันสวยๆ นะฮะกับปลามันสวยๆนะครับดูนะครับ ถามว่ามันรกไหมก็พอสมควรฮะ ก็ทิ้งแล้วอะทิ้งแล้วเริ่มทิ้งแล้ว ถามว่ารกไหมมันก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่า ค่อนข้างจะคุมค่า ถอน2 รอบ ยาฆ่าหญ้า2 รอบ นะฮะ ก็เหนื่อย ถ้าได้ผลผลิตตันน้อยก็คงจะ พักก่อนสำหรับมันนะครับก็จะอ่านไปลงอ้อยนะฮะแต่แปลงนู้นจะใส่อ้อยหมดเลยฮะปีนี้ พักเรื่องมันไว้ก่อนนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็เท่านี้ครับพาดูพันธุ์มันสวยๆนะครับใครสนใจติดต่อมาเลยนะครับผมสวัสดีครับ